สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สิบหก สถานที่ในหนองคาย ไปเบิ่งกันเลย หนึ่ง หาดจอมมณี แม้ภาคอีสานจะไม่มีทะเล แต่ที่หนองคายหน้าร้อนมีชายหาดนะ สอง พระธาตุหนองคาย หรือพระธาตุกลางน้ำ พระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคาย สาม ประติมากรรมพญานาคสององค์ แลนด์มาร์ค ทีเด็ดที่มาหนองคายแล้วต้องไม่พลาดมาเช็คอินที่แห่งนี้ สี่ ศาลาแก้วกู่ อุทยานเทวาลัยแห่งความศรัทธา อันเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่สวยงามแปลกตา ห้า ตลาดท่าเสด็จ และถนนคนเดินเมืองหนองคาย แหล่งซื้อขายผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือสินค้า โอท็อป หก พระธาตุบังพวน วัดซึ่งเป็นพุทธศาสนสถานสำคัญองค์นิกายมหายาน มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน
เจ็ด ภูโล้น ภูเขาหัวโล้นที่ไม่มีต้นไม้ขึ้นซักต้นเดียว มีเพียงแต่พุ่มหญ้าสีเหลืองทอง ทั่วบริเวณภูเขา แปด ภูห้วยอีสัน ใครว่าอีสานไม่มีทะเลหมอก ก็ที่นี่ไง ภูห้วยอีสัน จุดชมวิวทะเลหมอกสุดอันซีน เก้า ภูผาดัก อีกหนึ่งจุดชมวิวสายหมอกสีขาวละมุนไหลอ่อนเหนือลำโขง อำเภอสังคม สิบ พันโขนแสนไคล้ ด้วยทัศนียภาพอันสวยงามของเกาะแก่งกลางแม่น้ำโขง ซึ่งเกิดจากก้อนหินหลายรูปทรงและสีสัน สิบเอ็ด น้ำตกธารทิพย์ น้ำตกขนาดกลางในอำเภอสังคม มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูฝน สิบสอง น้ำตกธารทอง ธารน้ำอันสวยงามในอำเภอสังคม ที่ไหลไปตามลานหินซึ่งวางตัวลดหลั่นกันไปตลอดระยะทาง สามสิบ เมตร สิบสาม วัดผาตากเสื้อ ไฮไลท์และแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดหนองคาย กับจุดชมวิวสกายวอล์ควัดผาตากเสื้อ สิบสี่ วังหนองบัวแดง หนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่บนเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยดอกบัวสีแดง สิบห้า ถ้ำดินเพียง หรือที่เรียกติดปากชาวบ้านว่า ถ้ำพญานาค ตั้งอยู่ในพื้นที่ของวัดถ้ำศรีมงคล สิบหก หนองถิ่น เป็นสวนสาธารณะของจังหวัดหนองคาย เป็นสถานที่ทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ออกกำลังกาย และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของประชาชนทั่วไป